นี่เป็นคัมภีร์ทั้งหมดที่ ที่ผม bug บอสแล้วก็ตีได้นะครับ คลิปนี้เราจะมาสอน bug บอสอีเวนต์กันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีของนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ดีพอสมควร แต่มันต้องมีอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ครับ นั่นก็คือตระกูลของ Namikaze นะครับ มันเป็นตระกูลที่จำเป็นต้องมีมันถึงจะทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันทำยังไงมั่งนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย อย่างที่เราพูดไปในข้างต้นแรกนะครับ ตระกูลอย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือ Namikaze นะครับ คือตระกูลอะไรก็ได้ที่มันมีความสามารถในตระกูลในการหยุดเวลานะครับ ส่วนบอสที่ bug ได้เนี่ยก็จะเป็นบอสฝั่งสีแดงนะ ให้เราเลือกทีมสีน้ำเงินนะครับสำหรับใครที่เข้าเกมไปแล้วนะครับผม โอเค วิธีทำ bug เนี่ยไม่มีอะไรเลยเว้ย คือผมอ่ะใช้เวลาในการหา bug อ่ะ อยู่ประมาณ ผมหาตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ไหมจนหกโมงเช้าอ่ะผมยังหาไม่เจอ แล้วผมไปค้นเจอเจอคลิปคลิปหนึ่งเว้ยเขาเพิ่งอัปโหลดอยู่สองนาที แล้วเขาก็บอกว่าให้เราใช้ Namikaze มินาโตะนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ให้เราสแปมตระกูล Namikaze มินาโตะไปเรื่อยๆ หรือว่าทำเลือดให้มันเหลือครึ่งหลอด อันนี้เป็นวิธีที่ผมรู้นะ อาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ แต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มันทำติดแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ที่มันทำติดเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มัน เลือดใกล้ใกล้ลดแล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่เลือดใกล้ลดหรอก เลือดมันครึ่งหลอดแล้ว แล้วก็มันจะแปลงร่างเป็นซูซาโนะโอะแบบเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมใช้เวลาตีมามันจะหมดหลอดและขออนุญาต reset ก่อนนะครับผม นะ เห็นไหมมันเป็นซูซาโนะโอะเต็มตัวแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ bug เว้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตรี mana สักครู่นะครับ แล้วเราก็ไป spam skill หยุดเวลาใหม่นะ เห็นไหมมันยังขยับอยู่ มันยังไม่ bug นะครับ เดี๋ยวเรา spam skill หยุดเวลาใส่มันนะครับ อ่า เห็นไหมมันยังใช้ skill ตอบโต้เราได้ปกติเลย ตีไปครับ เนี่ย skill ให้โดนหยุดเวลาปุ๊บ แล้วก็ skill อีกที อันนี้ผมไม่ได้จัดเซตแบบ spam combo ไว้นะ ผมจัดเซตหยุดเวลา นะครับผม เพราะว่าไม่รู้ว่ามัน patch เนี้ยไม่ได้เล่นนานแล้วเว้ย ไม่รู้ว่า patch เนี้ย มันต้องใช้เอ่อ bloodline อะไรมั่งนะครับธาตุอะไรมั่งในการตีเห็นไหมบัตอนนี้เริ่ม bug แล้วครับ เออ มัน มันเริ่มตีเราแต่มันไม่ได้แปลงร่างเป็นคนปกติแล้ว เราก็ spam skill ไปครับ spam skill ไปอีก อ่า อันนี้มันไม่โดนเว้ย คือเราต้องจัดจัดเซตในการตี อ่ะ สแปมไป เห็นไหม มันยืนหยุดนิ่งแล้ว ไม่ขยับแล้วครับ ไม่ขยับเขยื้อนแล้ว อ่า แล้วก็ เนี่ย ถึงตอนเนี้ย เราสามารถ spam skill ที่ ที่มันฆ่าบอสได้เลย ใคร ใครที่จัดเซตในการตีบอสไว้นะครับ ก็สแปมใส่ตอนนี้ได้เลย บอสไม่ขยับแหละ เราทำการ bug สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา skip ไปดูตอน ตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ตอนที่บอสมันตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวคลิปไม่ครบแปดนาทีครับ ตัดตัดตัดไป ที่ต้องตัดให้ครบแปดนาทีไว้ทุกคน เพราะว่า มันจะได้ลงโฆษณาได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ใครไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อ่ะตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ skill ไป เดี๋ยวขอรี mana ก่อน เฮ้ยไม่ dead air ไม่ dead air ไอ้น้องมันต้องพูดไปเรื่อยๆ อ่า skill ไปน่าจะใกล้ตายแล้วนะนะครับ อันนี้ผมอัดไว้แล้วผมก็มาพากใส่ทีหลังเว้ย เพราะว่าตอนนั้นมันมันคงนึกว่าจะพูดอะไรไม่ออกหรอกนะครับ เดี๋ยวมัน dead air กันไป อ่ะ ตายแล้วครับ เดี๋ยวแล้วเราก็เก็บคัมภีร์เลย เหมือนว่าเราสามารถเก็บคัมภีร์ที่เรามีได้แล้วบางอันนะ มันเก็บซ้อนได้ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมครับ อันเมื่อกี้ผมมีแล้ว ผมมีนานแล้ว แต่ผมสามารถเก็บได้อีก โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนที่บอสมันเกิดแล้วกันครับ เรา skip ไปตอนบอสมันเกิด ว่ามันจะขยับไหม ตอนนี้บอสเกิดแล้วนะครับผม เห็นไหมบอสไม่ขยับเลยเว้ย ยืนอยู่นิ่งๆ อันนี้คือเรา bug ติดแล้วนะครับ บัตรของ bug ของไอ้ คามากิไม่รู้ว่าในการ์ตูนมันชื่ออะไรอะไม่ได้ดูโบรูโตะเลยนะครับ ที่มันมีนั่นแหละ นั่นแหละ bug ติดแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คือสามารถ เอ เอฟ เค ตีต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนจนเราพอใจได้เลยนะครับผม นี่ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครมีวิธีบักวิธีอื่นนะครับ สามารถแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ละกันสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับ ถ้าข้อมูลมันมีประโยชน์ต่อผู้เล่นทุกคนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม